ค่ะก็กลับมาถึงตอนที่พี่แมทย้ายไปที่ University University of Aberdeen
ใช่
สิ่งที่เปลี่ยนไปครั้งตั้งแต่มหาลัยก็คือสาขาที่พี่แมทเรียน
ใช่ครับ
ทำไมถึงอยู่ดีๆจากบริหารการบินทำไมถึงอยู่ดีๆมาเป็นจิตวิทยาเลยอะคะมันคนละแนว
ใช่คนละแนวเลยบอกใครก็ทุกคนต้องงง คราวนี้เรื่องของเรื่องคืออ่าพี่แมทเนี่ยได้ไปทำงานอ่าในส่วนของเอเจนซี่ใช่ไหมครับแล้วก็เลยได้ไปมีโอกาสทำงานร่วมกับโรงเรียนไทยโรงเรียนหนึ่งซึ่งอ่าจับคู่ exchange กับทางโรงเรียนที่อยู่ที่ออสเตรเลียชื่อ Tintern Grammar Job description ที่แบบหนึ่งอย่างเลยที่มันต้องทำบวกกับ management อะไรเนี่ยก็คือจะต้องไป chaperone เด็กไทยให้ไปที่ออสเตรเลียเพื่อจะไปทำ activity ไป sightseeing ไปอะไรก็แล้วแต่เสร็จปุ๊บพาเขากลับมาที่เมืองไทยเตรียมงานทุกอย่างแล้วก็รอฝั่งของ Tintern Grammar ให้กลับมาเพื่อที่เขาจะมา immersion class ที่โรงเรียนไทยโรงเรียนนี้เหมือนกันเป็นคล้ายๆกับ buddy program exchange คือเด็กไทยไปอยู่ที่นู่นก็ไปอยู่บ้านเขาเสร็จปุ๊บพอเด็กออสเตรเลียกลับมาก็ไปอยู่บ้านเด็กไทยที่นี่เพื่อแบบสร้าง bonding อะไรประมาณนี้แต่คราวนี้เนี่ยด้วยความที่ต้องทำแบบนี้มันเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างจะนานทำนี้รวมๆกันกันประมาณสองเดือนมันก็ต้องแบบคลุกคลีกับเด็กต้องแบบมาโรงเรียนหรือยังตื่นหรือยังเออพ่อโทรมาแม่โทรมาลูกเป็นยังไงมีปัญหาน้องร้องไห้ homesick อยู่ไม่ได้กินข้าวไม่ได้
อืมทุกอย่างเลย
ทำไมคนนี้ทุกอย่างคือโทรมาตีสามไม่ได้นอนแบบว่าแต่คราวนี้เนี่ยด้วยความที่เราไปทำอย่างเงี้ยเราเริ่มใกล้ชิดเด็กหนึ่งอย่างที่พี่แมทรู้สึกภูมิใจก็คืออ่า principal ของทาง Tintern Grammar เขาก็อ่ามีการแบบถามว่าแบบเอ้ย you รู้จักเด็กไทยพวกนี้มาก่อนหรือเปล่าทำไมเขาดูแบบสนิทสนมกันอยู่จังเลยบอกเปล่าครับเพิ่งจะเจอในวันนี้วันแรกเขาบอกอ้าวเหรอเนี่ยดูแบบเออ you เป็นแบบเข้ากับเด็กได้ง่ายนะมันก็เออเราก็ไม่เคยมองตรงนี้เราก็ไม่ได้รู้ว่าเราแบบจะทำแบบนี้ได้อะไรเงี้ยก็ทำไปเรื่อยๆก็เริ่มมี feedback ค่อนข้างจะดีกลับมาก็มีแต่คนสนับสนุนว่าเอ้ย you ไปลองเรียนเป็นครูไหมอะไรอย่างนี้แต่พี่แมทเนี่ยไม่เคยคิดอยากจะเป็นครูเลยเอาเรื่องแบบตามตรงเพราะเรียนไม่เก่ง
อืม
พี่แมทตั้งแต่อยู่ที่คอนโคเดียนก็ไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งเรียนแบบเรียนแย่เลยคือไม่ได้แบบไม่ได้สองไม่ได้สามนะแต่ว่าก็คือแบบไม่ใช่แบบหกเจ็ด
สองสามนี่คือเต็มแปดนะคะสำหรับไอ
ตอนนั้นของพี่แมทเป็นเจ็ด
บี อ๋อ
อ่าตอนนั้นมันยังไม่ได้ปรับตอนนั้นเป็นเจ็ดเจ็ดนี่มีอะไรมี
อืม
art กับสปอร์ตเนี่ยเจ็ดนอกนั้นไม่ใช่
อืม ก็คือในหลักสูตร ไอ บี ก็คือที่คอนคอร์เดียนสอนคะแนนเต็มมันจะมันมันจะไม่ใช่เหมือนพวกโรงเรียนไทยที่เป็นสี่
ใช่ครับไม่เหมือนกัน
หรือไม่ใช่ A B C D ก็จะเป็น
ใช่ไม่ใช่ A B C D ของพี่แมทเนี่ยเรียนเนี่ยไม่ได้ทำเป็น full ไอ บี ด้วยซ้ำเป็น partial ไอ บี อ่าเป็น school certificate อะไรเงี้ยคือไม่ได้ทำเป็นตัว ไอ บี เลย เพราะหนึ่งตอนนั้นเราคิดอยู่อย่างเดียวว่าเราเข้ามหาลัยไทย ไอ บี เนี่ยไม่ได้จำเป็นในการเข้ามหาลัยไทยเลย แล้วมันยากมากแล้วจนแบบโอ๊ย I ทำไม่ได้อ่าเราก็พยายามที่จะแบบหาสิ่งที่เราแบบทำได้ พี่มาคิดว่าเด็กสมัยนี้หรือพ่อแม่บางคนก็อาจจะ expect ให้ลูกแบบเฮ้ย you มาเรียน you ต้อง ไอ บี สิอะไรอย่างนี้ โอเค มันอาจจะดีนะ มันดูดีมากเลย ไอ บี แต่ถ้าอยู่เรียนในโรงเรียนมหาลัยไทย ไอ บี ไม่ได้ apply ยกเว้นอยู่ไปเมืองนอกไปอเมริกาไปอังกฤษนี้โอเคใช้ได้ดี ควรจะเรียน
อืม
อ่าแต่ plan ที่มาตอนนั้นคือไปแค่แม่ฟ้าหลวงมันเลยไม่ได้แบบจำเป็นมากนะแต่ก็เลยจะบอกเหมือนกันว่า ถึงจะไม่ได้จบ ไอ บี แล้วก็ไปเรียนมหาลัยไทยด้วย ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถไปแบบไม่สามารถผลักดันตัวนี้ไปเรียนนอกได้
อืม
เราก็ยังสามารถไปมีแบบไปหาทุนเรียนเมืองนอกได้ หรือจะไปผลักดันตัวเองหลังจากจบ Bachelor แล้ว you จะไปต่อ Master ที่เมืองนอกก็ทำได้ แต่ you ต้องมีความมุ่งมั่น และมีความแบบอดทน มีความแบบตั้งใจจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
แปลว่าคะแนนอาจจะไม่ต้องเป็นคนที่แบบ top ที่สุดในห้อง top ที่สุดในโรงเรียนก็ไปได้
ใช่ ใช่หนึ่งอย่างเลยที่ตอนนั้นตัวแทนจาก Aberdeen University เขามาก็คือ เขาถามเลยว่าทำไม you ถึงอยากเรียนคณะนี้ แล้วก็ถามเลยว่า you ทำงานหรือ you ทำอะไรอยู่ you ทำงานอะไร เขาอยากจะรู้ว่า you ทำงานที่เกี่ยวข้องไหมที่อยากจะไปเรียนหรือ you แค่อยากจะไปเรียนเพราะเรียนงั้นๆพ่อแม่ส่งไปอะไรอย่างนี้ พี่แม็กก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าทำไมเราถึงเรียน เรามีงานที่เราทำอยู่ที่เป็น exchange program เราไปเจอเคสปัญหาของเด็กแบบนี้ เราช่วยให้เขาแบบ happy ขึ้นได้ ให้เขาเปลี่ยนนิสัยหรือบุคลิกอะไรเขาได้ เราอยากจะเรียนรู้เพิ่ม เราอยากจะไปต่อด้านไหน พี่แม็กก็พูดชัดเจน พี่แม็กถามด้วยซ้ำว่าแบบเออแต่แบบคะแนน จี พี เอ ไม่ถึงสามนะ พอเขาเขียนเลยบอก requirement ก็สามเหมือนกันกับที่เยอรมันเลย เขาบอกอ๋อ no ไม่ต้องคิดมาก I สนใจแค่ bachelor ที่เป็น major ของ you ว่า you ตั้งใจเรียนแล้วทำได้ดีหรือเปล่า
อืมสุดท้ายคือดูความตั้งใจ
ใช่ ใช่เขาดูความตั้งใจแล้วดูความความแบบทุกอย่างที่เป็นโดยรวมภาพรวม ว่าตกลงแล้ว you อยู่ไปแล้ว you เรียนได้ใช่ไหม อะไรประมาณนี้
แล้วอย่างสมมติว่าสมมติในเด็กมปลายอย่างเพลงอะค่ะอยู่ม สี่ เกรดสิบ
อืม
มันเป็นปีที่โรงเรียนให้เลือกว่าปีหน้ามห้ามหกเนี่ยจะ take course อะไร
อืม
ซึ่งเพลงยังไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วเพลงชอบด้านไหนคือเพลงจะมีด้านที่ตัวเองสนใจเช่นอาจจะจิตวิทยาหรือว่าเศรษฐศาสตร์มันมีหลายอย่างที่คิดว่าอืมเราก็อยากอยากจะรู้เรื่องนั้นนะพี่แมททำไงคะตอนที่พี่แมทรู้ว่าพี่แมท
อืม
scope ทำยังไงให้ scope มันเล็กลงว่าตัวเองชอบเราจะเลือกอันไหนกันแน่เพราะสุดท้ายแล้วพอเราเลือกอันเดียวอย่างอื่นเราก็ต้องตัด
ใช่ก็จริงๆต้องบอกว่าหนึ่งอย่างที่ควรจะดูเลยสำหรับพี่แมทนะฮะคือ ดูเรื่องของ strength and weaknesses ในตัวเองว่าเราเด่นทางด้านไหนและด้อยทางด้านไหน พี่แมทเนี่ยเก่งสปอร์ตเก่ง art
อืม
ไม่เก่งฟิสิกส์แล้วก็ไม่เก่งเลข เพราะนั้นหมายความว่าถ้า you รู้ตัวแล้วว่า you เก่งแล้วไม่เก่งเรื่องอะไรเนี่ยอย่างไม่เก่งฟิสิกส์กับเลขเนี่ย you ก็ไม่น่าจะไปเรียนเป็นไปเป็นแบบ engineer ไม่ควรจะไปเรียนเป็นนักบินที่ต้องใช้แบบเลขหรือคำนวณอะไรเยอะๆ ถามว่าไปเรียน psychology มันมีคำนวณไหมมี แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหทำแคลคูลัสหนักหน่วงอะไรขนาดนั้น ก็คือนะเราต้องดูว่าเราอ่า strength and weakness ตรงไหนละ เสร็จปุ๊บเราต้องดูบุคลิกกับนิสัยของเราก่อนว่าเราเป็นคนนิสัยยังไง อย่างที่พี่แมทมาเปลี่ยนเอาตอนหลังเนี่ยเพราะพี่แมทมาดูแล้วว่าโลจิสติกเนี่ยมันจำเป็นต้องไปอยู่ ถ้าสมมติว่าทำโลจิสติกเต็มตัวไปทำพวก FedEx ไปทำพวกตาม port ต่างๆ มันต้องไปอยู่ที่ท่าเรือ ต้องไปอยู่ที่แบบโรงงานต้องไปอยู่อะไรอย่างนี้ แล้วมานั่ง imagine ตัวเองแบบโอ้เราต้องใส่เสื้อไปไปยืนร้อนๆแล้วเราก็เหงื่อแตก
ไม่ไหว
หรือว่าเข้าไปอยู่ในออฟฟิศเล็กๆแล้วก็นั่งเขียน
อืม
เป็นกระดาษแล้วก็พิมพ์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 เข้าเป็นกะอีกโหเข้าเป็นกะนี่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตีสามเดี๋ยวเดี๋ยวก็หกโมงเดี๋ยวเดี๋ยวก็เที่ยงอะไรเงี้ยมันก็ดูแล้วพี่มันไม่ชอบ
อืม
มันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ที่เราอยากจะใช้ อย่างบางคนโอเค บางคนอาจจะไม่ได้เป็นด้านนี้ก็ได้ไปเป็น nurse nursing ก็ต้องทำเป็นกะอ่าบางคนเขาโอเค แต่พี่แมทไม่โอเค <laughs> พี่แมทรู้สึกแบบไม่ไม่ได้ก็เลยนั่นแหละก็ช่วย scope มาเยอะครับ
มันก็เป็นมันก็ต้องดูที่เหมือนสไตล์ที่เราทำงานหรือสไตล์ที่เราชอบทำงานเหมือน่เพลงเคยทำตัว
ใช
test ที่ว่าเราชอบด้านไหน
career test
career test แล้วมันจะมีบอกว่าเราเป็นคน introvert หรือ extrovert อันนั้นก็เป็นอะไรที่สำคัญในการที่เราจะเลือก
ใช่ ถูกต้องครับใช่
อย่างพี่แมทรู้ตัวเองตอนไหนคะอย่างตอนที่พี่แมทจะเอาจะเลือกด้านบริหารการบินพี่แมทรู้ตัวเองตอนไหนว่าจริงๆแล้วเราชอบด้านนี้มสี่ถ้าเกิดยังไม่รู้ทันไหมคะหรือว่าอะไร
ม สี่เนี่ยยังไม่รู้ไม่เป็นไร แต่เราต้องพอจะรู้แล้วว่าเราชอบอะไรบ้าง อย่างพี่แม็กเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองชอบ management ตั้งแต่ต้น ถามว่าทุกวันนี้ยังชอบไหมและทำได้ไหมทำได้ แต่ถามว่าเรามานั่งดูตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะแบบทำอะไรกับมันเนี่ยทำได้แต่เราชอบหรือเปล่า
อืม
แค่นั้นเอง คือพี่แม็กเริ่มรู้สึกว่ามันทำได้แต่เราไม่ชอบ มันไม่ใช่ passion พี่แม็กรู้สึกว่า passion ของเรามันอยู่ทางอื่น เราก็เลยเปลี่ยน เราอาจจะต้องดู passion ของตัวเองด้วยอะไรประมาณนี้
มันจะมีสองอย่างก็คือ skill กับ passion แล้วสมมติบางคนเราเก่งอย่างหนึ่งแต่เราเฉยๆหรือเราไม่ได้มี passion เกี่ยวกับมันกับสิ่งที่เรา passion มากๆแต่เราไม่เก่งหรือเราไม่ไม่ชำนาญขนาดนั้นนะคะ
อืม ยกตัวอย่างง่ายๆ พี่แมทเนี่ยชอบวาดรูป ชอบต่อยมวย
อืม
เคยไปแข่งด้วย
อื
แต่ถามว่านั่นน่ะมันเป็น
ม
passion เหมือนกันนะ แต่ถามว่าเรามาดูตัวเองแล้วเนี่ย เราสามารถทำอะไรกับมันได้จริงจังไหม you วาดรูปเนี่ย you เก่งที่สุดในคลาสเลยเปล่า ก็ไม่ใช่ you ไปเที่ยวคนอื่น you เก่งมากเลยก็ไม่ใช่เอ้ย you ต่อยมวย you ต่อยได้จริง ไปต่อยกับคนอื่นบางคนเราก็ชนะ แต่หลายคนเราก็แพ้
ค่ะ
ตกลงแล้วมันโอเคไหม เรายอมรับกับตรงนั้นได้หรือเปล่า พี่แมทก็มาดูแล้วแบบเฮ้ยเราคงไม่ใช่ละ อันนี้มันเป็นแค่ passion แต่ there's no talent โชคดีที่ด้าน psychology หรือ counseling เนี่ย พี่แมทมามองเห็นตัวเองว่ามันเป็นทั้ง passion แล้วเราก็มี talent พอสมควร หลังจากที่บอกว่าไปทำที่ออสเตรเลียแล้วทาง principal เขาก็แนะนำมาเนี่ย ก็คือเรายิ่งเห็นชัดขึ้น คือคือเรา suspect อยู่แล้วว่าเราอาจจะด้านด้านนี้น่าจะได้แหละ แต่เรายังไม่แน่ใจ แต่พอเราไปทำงานเราเริ่มมีประสบการณ์ เริ่มมี feedback จากคนอื่น เราก็เริ่มมั่นใจมากขึ้นว่า อ๋อ โอเค นี่คือแบบสิ่งที่เราน่าจะแบบทำได้ดี ถามว่าเข้าไป bachelor แล้วเราจะเปลี่ยนสายมาเป็นอย่างเงี้ย มันผิดไหม ก็ไม่ผิด หลายคนก็ไปเรียนอย่างหนึ่งแล้วเสร็จปุ๊บก็ไปเรียนปอโทอีกแบบหนึ่ง
ยังไงก็ทัน
ใช่ยังไงก็ทัน แต่เราอาจจะต้องแค่ดูเวลาด้วยว่าตกลงมันทำได้ไหม อย่างพี่แม็กอายุเริ่มเยอะละ ถ้าแบบมานั่งมองว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปเรียน ไปเรียนเออเริ่มใหม่เงี้ยทันไหมไม่ทัน
เริ่มใหม่
หรือเราก็มองว่าเออเราคำนวณละเราอยากจะประสบความสำเร็จตอนอายุเท่าไหร่ยังไง โอ้ไปเรียนสองปีสามปี โอ้โห ไม่ไหวละ หาเลยเรียนแค่ปีหรือปีครึ่ง แล้วก็เลยมาลงเอยที่อังกฤษ เพราะอังกฤษ requirement แค่ปีเดียว
อืมประหยัดเวลาด้วยแต่ก็ได้
ใช่ประหยัดเวลาก็ได้เหมือนกัน ก็ sacrifice เรื่องของความปวดหัวมาด้วย เพราะปีหนึ่ง obviously มันก็ยากมากๆ เพราะว่าเขาก็อัดทุกอย่างเข้ามาภายในปีเดียว แต่ก็คือความพยายามที่มันก็อยากจะเน้นย้ำตรงนี้ ความพยายามและความตั้งใจ ต่อให้ยูจะแบบไปทำแล้วแบบโหนั่งร้องไห้ก็ร้องไห้เราทำไม่ได้ไม่น่ามาเลย
มันยาก
เออ แต่ก็แบบเราก็ต้องกลับมานั่งคิดว่าเฮ้ยเราตกลงเราทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย หลังจากทำเสร็จกลับมา ก็ยังรู้สึกเฟลอยู่เพราะเรา แต่เกรดออกมาแล้วก็แบบเราชื่นใจนิดนึงเราก็ตั้งใจเราก็โอเค มันก็ไม่ได้ออกมาแบบน่าเกลียด เราก็อ่าโอเคเรา สิ่งที่เราตั้งใจไปเนี่ยมันไม่มันไม่เสียเปล่า ซึ่งพี่แมทเชื่อว่าถ้าทุกคนตั้งใจอ่ะไม่มีอะไรไม่ประสบความสำเร็จ
ตอนที่พี่แมทเลือกเรียนตอนมปลายอย่างเงี้ยค่ะอย่างสมมติเพลงสนใจหรือบางคนสนใจด้าน acting บางคนสนใจด้านดนตรีแต่ว่าในขณะเดียวกันเพื่อนเราในเกรดเราเนี่ยบางคนจบหมอบางคนจะไปเรียนหมอ
อืม
บางคนไปทางวิศวะแลดูจริงจังแลดูเก่งมากเลยมีกดดันไหมคะพี่แมท
อืม มันจะไปดีกว่าใช่ไหม
ไปดีไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
กดดันครับ พี่แม็กเนี่ยไม่ได้จบเป็น Full ไอ บี จบเป็นแค่ partial จริงๆแล้วเนี่ยความกดดันมันมีอยู่แล้ว เราก็มองโอ้เพื่อนทำได้ทำไมเราทำไม่ได้โอ้เพื่อนจะไปเรียนหมอโอ้เพื่อนจะไปเมืองนอกทำไมเราอยู่แค่แม่ฟ้าหลวง
อืม
กดดันทุกอย่าง พี่แมทเนี่ยเรียนช้าด้วย เพราะว่าออกไปเรียนที่โรงเรียนอื่นมา แล้วพอกลับมาปุ๊บเกรดมันไม่ apply กัน ต้องซ้ำชั้นอีก คราวนี้พี่แมทก็ต้องมาอยู่ชั้นที่แบบ ตามอายุเราไม่ควรจะอยู่ว่าง่ายๆ fail หนักกว่าเดิมแบบโอ้ทำไมมาอยู่อย่างนี้ทำไมทำไม่ได้
ใช่
อย่างที่บอกคือเรารู้สึกไม่ดีได้ เรา fail ได้ แต่อย่าแต่อย่าเลิกแบบพยายาม คือพี่แมทจะคิดอยู่แค่อย่างเดียวแบบเราต้องพยายาม
<laughs> พยายามไว้ก่อน
พี่แมทจะฟังใครพูดอะไรแบบเฮ้ย you เรียนไม่ได้ you ควรจะไปเรียนที่อื่นนู่นนี่นั่น ฟังอย่างเดียว แต่คิดอยู่อย่างเดียวคือ ไม่รู้อะ
ไว้ก่อน
วันหนึ่งเราต้องทำให้ได้ เขาบอกเราไปเมืองนอกไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราต้องไปให้ได้
เดี๋ยวโชว์ให้ดู
เดี๋ยวโชว์ให้ดู พี่แมทก็หาทุกวิธีจนได้ทุนไป กลับมาทุกคนก็งงเอาอยู่ที่นี่เรียนไม่เก่งเรียนได้ทุนได้ไง
อ๋อ
อ่า คราวนี้เราหยุดหรือเปล่าเราก็ต้องไม่หยุดทำอีก ก็หาเรื่องไปขอทุนขออะไรไปไปยืมใครอะไรก็แล้วแต่ เอาตัวเองไปเรียนสกอตแลนด์ให้ได้ แล้วก็ต้องจบกลับมา ก็สุดท้ายมันก็จบกลับมา
ก็จบจริง
คือถ้าเราพยายามมันทำได้ เราแค่ต้องรู้ว่าเราพยายามถูกหรือเปล่า
ๆอืม
ไม่ใช่ว่าเราพูดว่าเราพยายาม แต่เราแบบ สมมุตินะ เพลงชอบ psychology แต่เพลงไม่เคยอ่านหนังสือเซลล์ psychology เลย นั่นหมายความว่า you ไม่ได้ชอบ
อืม
หรืออาจจะแบบแค่สนใจแต่ไม่ได้อยากจะแบบอะไรกับมันจริงจัง ก็เลยบอกให้ you นะลองหาสิ่งที่ตัวเองแบบ ที่แบบเราชอบแล้วเราแบบนิสัยของเราเราเป็นคนยังไง ให้อันนั้นเป็นจุดแบบเริ่มต้น มันจะช่วยให้เราแบบ scope อะไรทุกอย่างลงง่ายขึ้น
ลองอ่านหนังสือเกี่ยวกับแนวนั้นที่เราคิดว่าเราอ่านได้
ใช่ใช่หรือหรือแค่มองพื้นๆว่าส่วนใหญ่เราชอบอ่านอะไรก็พอ อย่างเพื่อนพี่แม็กเขาจบแฟชั่นพอเขาบอกเลยเขาชอบดู magazine แฟชั่นมาก
อืม
เขาคิดตลอดว่าแบบจะแต่งตัวยังไงเราจะใส่ชุดอะไร คือโอเค อันนั้นน่ะมันมันตรงกันมันเข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงไปเรียน แต่ถ้าบอกอ๋อฉันจะไปเรียนดีไซน์ แต่ฉันไม่มี portfolio ฉันก็ไม่เคยดูหนังสือแฟชั่น ฉันไม่รู้จักเลยกุชชี่หรือวิตตองอะไรเงี้ย คือมันก็ไม่ได้ถูกไหมอืมก็นั่นแหละ ผู้ใหญ่ก็จะดูเรื่องนี้เป็นหลัก
ตอนนี้พี่แมทเรียนจบแล้วแล้วก็กลับมาทำงานแล้วอนาคตพี่แมทมี plan ที่จะเรียนอะไรต่อหรือเปล่าคะ
ความตั้งใจของแม็กคือเป็น school counselor เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจบเป็น psychology มาแล้ว ตัวที่จำเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะต้องทำให้ได้ก็คือไปเรียนต่อในด้านของ counseling เพื่อที่เราจะได้มาทำงานด้านนี้ให้แบบว่าเข้าใจแบบเต็มแบบให้มันเต็ม scope แต่หลักๆที่โฟกัสก็คือต้องเป็นตัว counseling ที่เราต้องไปเรียน
สุดท้ายก็คือยังไม่หยุดเรียน <laughs> เรียนต่อไป
ใช่ต้องต้องไม่หยุดเรียน
เรื่อย
mindset ของพี่แมทคือ เราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าทางด้านใดก็แล้วแต่หนึ่งอย่างถ้าจะทำให้เราประสบความสำเร็จคือเราต้องเพิ่มความรู้ให้ตัวเองตลอด การที่จะเป็นครูได้เนี่ยแปลว่าเราต้องทันเด็ก เราต้องทันสมัยใหม่ เราต้องทันเทคโนโลยีต้องทันทุกอย่าง ถ้าเราหยุดเรียนปุ๊บความรู้เราก็จะติดอยู่แค่นั้นน่ะ
ๆอืม
แล้วพอมันมาเรื่อยๆเราก็จะเริ่มไม่รู้เรื่องแล้วว่าเขาพูดอะไรกัน
เพราะตอนนี้มันก็จะไปไกลแล้ว
ใช่มันไปไกลแล้วเด็กพูดอะไรเด็กคิดอะไรทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นี่คือปัญหาอะไรเราเราเริ่มไม่รู้แล้วเราก็ต้องเรียนใช่ครับ
ก็เฮงว่าเฮงเชื่อว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็น่าจะได้รับอะไรหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับความชอบเกี่ยวกับการ balance ความสามารถกับความ passion ของตัวเอง แล้วก็ความพยายามความตั้งใจ แล้วเพลงก็เชื่อว่า story ชีวิตมหาลัยของพี่แมทน่าจะเป็นประโยชน์มาก ๆ ให้กับคนที่ดูตอนนี้นะคะ ก็ยังไงก็ถึงรู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะคะ ที่พี่แมทเสียสละเวลามาเพื่อที่จะมาให้สัมภาษณ์ให้เพลงค่ะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ